ท่านสัมพันธ์ครับ ท่านสัมพันธ์ครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติครับ และสวัสดีท่านผู้แทนท่านผู้อำนวยการท่านผู้อำนวยการสวทช.ครับผมสัมพันธ์ ชัยวิเศษจินดา สมาชิกวุฒิสภาหมายเลข161ครับ ถ้าดูจาก ภารกิจของหน่วยงานของสวทช.เนี่ยนะครับซึ่งมีหน้าที่ในการพัฒนาขีดความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยดำเนินกิจกรรมด้านการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับแล้วก็กิจกรรมถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาบุคลากรการเสริมสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ ครับ ในความหมายเนี่ยนะครับผมชื่นชมนะครับที่หน่วยงานเนี่ยเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญในเรื่องของการวิจัยและพัฒนา แต่งานที่ควรที่จะต้องทำนะครับในความเห็นของผมเนี่ยในเรื่องของการส่งเสริมต้องมากกว่านี้นะครับแล้วก็การส่งเสริมในที่นี้หมายความว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีความเหมาะสม ต่อ ท้องถิ่นภูมิภาคของคนไทยนะครับ ในการส่งเสริมนั้นนะครับในหลายเรื่องทางสวทช.เนี่ยไม่ต้องใช้งบประมาณเลยนะครับมันเป็นการพัฒนานวัตกรรมเนี่ยจากภาคเอกชนยกตัวอย่างเช่นณวันนี้นะครับเรามีผู้ผลิต พลังงานแสงอาทิตย์นะครับแผงเซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยจำนวน8รายนะครับในประเทศไทย กำลังผลิตนะครับมากกว่าปีละ 2,500 เมกะวัตต์นะครับ 2,500 เมกะวัตต์นี่ผมขออนุญาตให้ข้อมูลกับท่าน สมาชิกวุฒิสภาว่า 1,000 วัตต์เท่ากับ1กิโลวัตต์ 1,000 กิโลวัตต์เท่ากับ1เมกะวัตต์นะครับเพราะฉะนั้น 2,500 เมกะวัตต์เนี่ยมันเป็นจำนวนที่มากนะครับผมยกเปรียบเทียบให้อย่างนี้ครับว่าเขื่อนศรีนครินทร์นะครับกาญจนบุรีเนี่ย มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับตัวละ120 เมกะวัตต์นะครับรวม7ตัวก็712 120นะครับ720 เมกะวัตต์นะครับ เราผลิตแผงเซลล์แสงอาทิตย์ได้ปีละ 2,500 เมกะวัตต์ก็หมายความว่าปีหนึ่งเนี่ยเรา มีกำลังผลิตนะฮะไฟฟ้าได้ถึง3เขื่อนในแต่ละปีนะครับ ไม่น้อยกว่า3เขื่อนทีเดียวเพราะฉะนั้นเป็นจำนวนที่มันมหาศาลทีเดียวนะครับแล้วก็บางท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกว่ามันมากขนาดไหนนะหลอดไฟหนึ่งดวงที่เราใช้กันอยู่เนี่ยทุกวันนี้เป็น LED เนี่ย10 วัตต์15 วัตต์25 วัตต์นะครับ มันมากนะครับแล้วก็เป็นนวัตกรรมที่ทางภาครัฐเนี่ยแทบไม่ต้องใช้ทุนสนับสนุนหรือส่งเสริมนะครับมันเป็นเรื่องของธุรกิจ SME ที่เขาดำเนินการแล้วก็ทำได้ในประเทศไทยแต่วันนี้ครับท่านครับถ้าเราไม่สนับสนุนหรือรักษาไว้ซึ่งเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ไว้นะครับให้เขาประกอบการแล้วก็พัฒนาต่อไปได้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายและเป็นโอกาสที่ดีของประเทศไทยในภาวะที่เทคโนโลยีไทยเนี่ยโดนกระหน่ำซ้ำเติมจาก ต่างประเทศนะครับซึ่งมีของในคุณภาพเนี่ยไม่แน่ใจจะเท่ากันหรือไม่แต่ราคาเนี่ยเขาถูกกว่าแน่นอนนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ผมอยากจะฝากทางสวทช.ว่าต้องหาแนวทางที่จะต้องสนับสนุนนวัตกรรมของคนไทยที่โดยภาครัฐไม่ต้องใช้เงินใช้ทองนะครับนี่ก็เรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งครับมันมี เทคโนโลยีที่มีความเหมาะสมนะครับที่ผลิตได้จริงการผลิตน้ำมัน จากพลาสติกนะครับคนไทยทำได้เยอะซะด้วยนะครับแล้วก็กำลังผลิตเนี่ยไม่น้อยทีเดียว นะครับจากวัตถุดิบเนี่ยจากพลาสติกเนี่ย 6,000 กิโลเนี่ยสามารถผลิตน้ำมันได้ถึง 4,000 ถึง 5,000 ลิตร เพราะฉะนั้นขบวนการพวกนี้นะครับในการแยกแยะขยะก็ดีมันได้ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับได้เรื่องของพลังงานในสิ่งที่มันเป็นปัญหาสังคมเรื่องของขยะ ได้หมดนะครับแต่ว่าสิ่งที่ขาดไปก็คือว่าต้นแบบที่ชัดเจนการสนับสนุนที่ชัดเจนแล้วก็มีความเหมาะสม ต่อพื้นที่นะครับซึ่งผมเห็นมีจำนวนมากนะครับแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้นะครับ ภาครัฐแทบไม่ต้อง เสียเงินสนับสนุนเพื่องานวิจัยนะครับอย่างน้ำมันเนี่ยไปดูได้ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับนะครับถ้าเรื่องแผงเซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยทราบอยู่แล้วครับจากข้อมูลของ กรมบัญชีกลางนะครับที่เขาพยายามต่อสู้นะครับเพื่อความอยู่รอด ของผู้ประกอบการ ในประเทศไทย8รายนะครับผมอยากฝากท่านไว้ครับว่านี่เป็นผลประโยชน์มหาศาลนะครับ ผลิตได้ปีหนึ่งเนี่ยเท่ากับเขื่อน3เขื่อนนะครับเราต้องสร้างเขื่อน3เขื่อนเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ว่าผลิตพลังงานไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ในปริมาณ 2,500 เมกะวัตต์ต่อปีนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายถ้าเราจะปล่อยโอกาสให้กับผู้ประกอบการเหล่านี้นะครับเขาต้องต่อสู้หรือในที่สุดแล้วอยู่กันไม่ได้นะครับต้องปิด บริษัทกันไปนะครับปัญหาตามมาก็คือการว่างงานนะครับที่ ผู้ใช้แรงงานอยู่ในภาคส่วนนี้ที่จะต้องหางานใหม่หรือไม่มีงานจะทำนะครับเป็นเรื่องที่คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับจึงอยากฝาก ท่าน ทั้งหลายครับที่เกี่ยวข้องนะครับท่านกรุณาให้ความสำคัญในเรื่องของงานวิจัยพัฒนาผมเห็นด้วยครับนะครับแต่งานเรื่องของการส่งเสริมครับ ที่มันจะต้องเน้นอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ต้องให้เห็นผล อย่างแท้จริงนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับท่านฮะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับที่มันจะสร้างมูลค่ามหาศาลได้โดยนวัตกรรมจากสวทช.ที่มีอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าองค์ความรู้ท่านมีมาก เทคโนโลยีที่มีความเหมาะสมในชนบทต่อครัวเรือนคนครัวเรือนโดยทั่วไปที่อยู่เนี่ยนะครับจำนวนไม่น้อยกว่า 60% ที่อยู่ในภูมิภาคซึ่งยังมี ศักยภาพในการที่จะนำพลังงานทดแทนต่างๆนะครับนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ ทดแทน ค่าใช้จ่ายที่จะต้องสูญเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือพลังงานก็ดีนะครับทำให้เขาเกิดการประหยัดพลังงานก็คือการเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนนะครับ ในมาตรการต่างๆเหล่านี้ผมอยากฝากกลับเรียนท่านนะด้วยความเคารพนะครับแล้วก็ด้วยใจจริงเลยอยากจะเห็นครับภาพต่างๆเหล่านี้สิ่งที่เรามีอยู่นะครับ เอาออกมาใช้นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหน่วยงานของท่านเนี่ยเป็นหน่วยงานที่สำคัญมากทีเดียวที่มีนวัตกรรมมีเทคโนโลยีมีการประสานงานระหว่างองค์กรภาครัฐสถาบันวิจัยต่างๆบุคลากรท่านครบพร้อมหมดนะครับสิ่งที่ผมยังมองเห็นขาดไปก็คือในเรื่องของ การส่งเสริมนะครับอย่างที่มีแนวทางที่มันชัดเจนแล้วก็สัมผัสได้ไปถึงชุมชนไปถึงประชาชนครัวเรือนนะครับ เรื่องของ Display Center ที่ท่านได้พูดถึงนะครับในภูมิภาคต่างๆก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับผมเห็นด้วยนะครับแล้วก็อยากจะสร้างให้มันเป็น ใหญ่ๆนะครับแล้วก็เป็นที่ดึงดูดใจนะครับเพื่อการท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ ทุกอย่างได้หมดนะครับแม้กระทั่งเรื่องของการส่งเสริมวิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชนในโอกาสต่อไปแล้วควรมีภูมิภาคนะครับเห็นด้วยนะครับแล้วก็อยากให้มันเป็นรูปธรรม ในเรื่องต่างๆเหล่านี้ครับจึงเป็นเรื่องที่ผมขอกราบฝากเรียนมายังท่านเพื่อโปรดพิจารณาดำเนินการ โดยเร่งด่วนครับจะกราบขอบพระคุณยิ่งครับขอบคุณครับ